สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผม เก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมมาส่องนะครับ มาพูดคุยกันนะครับ ผม ก็มาออกแนวแนะนำนะครับเนาะ มาออกแนวแนะนำกันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ ก็ รวมมิตรครับ พระองค์ครูราคาถูกครับ นะครับ ที่ผม เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้มาดูด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นนะครับ เป็นพระองค์ครูนะครับ ของแต่ละเนื้อหานะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่นะครับ ราคายังถูกนะครับผม ไอ้คำว่าราคาถูกนะครับ ในความหมายของผมก็คือนะครับ เปรียบเทียบกับการสร้างนะครับ เปรียบเทียบกับปีกับความเก่าเขานะครับ กับราคาที่เล่นหากันนะครับ ก็คือในนี้นะครับเนาะยังหาได้ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ พันนะครับ หลักพันนะครับ หลักพันต้นนะครับ หลักพันต้นนะครับ ยังหาได้นะครับ แต่ถ้า ท่านใดมีความชำนาญนะครับเนาะ ศึกษาและชำนาญนะครับ บางทีนะครับ อาจจะได้หลักร้อยด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ที่เราจะมา ชมมาส่องมาพูดคุยมาแนะนำกันนะครับเนาะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็องค์แรกนะครับเนาะ เป็นองค์ครูของนะครับเนาะ นี่พระเนื้อเมฆพัดเก่าครับนะครับ สร้างราวๆปี 2485 นะครับนะของหลวงพ่ออีนะครับเห็นไหมครับ ความเก่านะครับเพื่อนๆพี่เดี๋ยว นี่นะครับเนาะ นะครับ2485นะครับเนาะ24ปีนี้ก็26กว่านะครับเนาะก็เกือบ100ปีนะครับเนาะ กับราคาของเขานะครับ ที่ยังเล่นกันอยู่นะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นราคาถูกนะครับ แล้วก็นี่ครับ องค์ครูของพระเนื้อตะกั่วนะครับเนาะ นะครับ อันนี้น่าจะ 200-300 ปีนะครับเนาะนะครับ แต่ราคาที่รู้ๆกันนะครับเนาะ ยังหาได้ครับนะ หลักร้อยนะครับเนาะหลักพันต้นๆนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเนาะเป็น พระสมเด็จสายวัดระฆังนะครับนี่ครับ เป็นองค์ครูนะครับนะ เนื้อหาแบบนี้นะครับนะแท้เลยนะครับนะ ดูง่ายนะครับเนี่ย นะครับ ก็คือนะครับสายวัดระฆังนะครับเนาะ แท้เลยดูง่ายยังไงนะครับ ก็คือจะมี สร้างยุคหลังนะครับ ที่เรารู้กันนะครับ ก็มีหลวงปู่นาคนะครับ หลวงปู่หินของหลวงตาพันนะครับ แล้วก็แยกย่อยออกไปต่างหากนะครับเนาะแต่เราดูเนื้อหานะครับ เป็นองค์ครูเนื้อหานะครับเนาะอย่างเงี้ยแท้เลยนะครับ แต่เรามาหาที่หาอะไรก็คือ ของแท้อยู่แล้วนะครับเนาะเราไปหาที่ลงเอานะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนๆให้พี่ส่องนะครับเนาะ แล้วก็นี่ครับองค์ครูของนะครับเนาะ เนื้อ โลหะนะครับพระหล่อโบราณเนื้อโลหะเก่านะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ยุคนี้นะครับ เล่นเป็นกิ่งฤาษีของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แต่ยุคนู้นนะครับเขาเล่นเป็นกิ่งเขมรนะครับเพื่อนๆพี่ครับก็บอกกันตรงๆนะครับ แล้วเนี่ย สิ่งที่เขามีก็คือคนอื่นเถียงไม่ได้ก็คือธรรมชาติความเก่าครับนะครับ เอาเป็นองค์ครูดูได้ครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ เนี่ย นะครับ ผมว่าราคาเขาไม่ไปเพราะที่มาเขาไม่ชัดเจนเท่านั้นเองครับแต่ความเก่าเขาไม่มีใครเถียงออกนะครับ นี่ครับแล้วเพื่อนๆพี่ไปดูแบบเซียนยุคเก่านะเซียนพระรุ่นเดอะส่วนมากจะมีเก็บรุ่นนี้กันนะครับ เพราะเป็นองค์ครูนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ คือความเก่าเขาไม่เก๊ครับเพื่อนๆพี่นะครับ แต่ราคานะครับยังหาได้ครับพันต้นๆนะครับนี่ครับ เป็นองค์ครูของพระหล่อโบราณนะครับ ก็ไม่ต้องไปดูนะครับก็ถ้าเป็นพระนะครับเนาะ พระหลวงพ่อเงินพระอะไรนะครับที่เป็นพระหล่อโบราณถ้ามีเนื้อหาอย่างนี้นะครับมีธรรมชาติอย่างนี้นะครับนี่ครับเนี่ยนะครับ แท้ครับนะครับ แล้วก็นะครับองค์ครูของนะครับเนาะ เนื้อว่านนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็ผมก็เอาองค์ดูง่ายๆมานะครับเนาะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนวลวัดตุยงนะครับนะปี07นะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็เนื้อว่านอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่ แท้เลยครับนะครับ หลวงปู่ทวดจะพิมพ์ไหนก็ช่างครับถ้ามีธรรมชาติเนื้อหาว่านอย่างนี้นะครับ แท้เลยครับนะครับ นี่ครับ และอย่างที่บอกก็เมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานนี้ผมให้ดู ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ย พระเก่าๆครับนะ ใครก็อยากได้พระสวยครับแต่มันแทบจะเลี่ยงไม่ได้นะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยธรรมชาติการลานนะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับเนาะ ว่านน่ะเขามีน้ำเป็นตัวประสานนะครับแล้วเวลาเขาระเหิดอ่ะเห็นไหมครับเนี่ยเขาต้องมีธรรมชาติการลานเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ ก็หลวงปู่ทวดปี97นะเพื่อนๆพี่แล้วรุ่นต่อมาทำไมเขาถึงสร้างเป็นเนื้อโลหะนะครับ พอพระแตกหักครับเพื่อนๆพี่คือนะครับแตกหักเยอะครับนะครับไม่กี่ คือหลังจากนั้นคือไม่กี่ปีนะครับเนาะ แตกหักแล้วก็เก็บรักษายากนะครับเนาะ ส่วนตัวก็คือเอามาใช้แล้วก็อาจจะมีแตกหักใส่กระเป๋าทรงกระเป๋าเสื้ออย่างเงี้ยครับก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ ธรรมชาติส่วนหนึ่งของเขาก็คือเนี่ยครับการลานนะครับ การกระเทาะเนี่ยแหละครับเนาะเพราะเขาคายน้ำครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ นะ นี่ครับ ก็ รวมมิตรนะครับเนาะ พระองค์ครูนะครับเนาะแต่ละเนื้อหาแต่ละชนิดนะครับ ที่ราคาถูกนะครับเพื่อนๆพี่ ก็มากันครับเนาะมาชมมาส่องเนื้อกันนะครับเนาะก็องค์แรกนะครับเนาะเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับของหลวงปู่อีนะครับเนาะราวๆปี2485นะครับยุคอินโดจีนครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆเน้นนะครับเนาะเนี่ยธรรมชาติไข่นะครับเห็นไหมจะปกคลุมเขียวๆอ่อนๆทั้งองค์นะครับทั้งองค์นะครับแล้วก็มีผดนะครับ มีผดขึ้นตามผิวนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อเมฆพัดเก่านะครับนะถ้ามีเนื้อหาอย่างนี้นะครับนะเปอร์เซ็นต์แท้สูงครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนี่ยนะครับ เป็นองค์ครูที่นะครับราคาถูกนะครับนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ คราบตะกันนะครับคราบตะกันตามพื้นผิวนะครับนะครับมันมีฝุ่นนะเพื่อนๆพี่ๆในอากาศเวลาไปวางบนหงบนหิ้งนะครับเนาะ ทับถมกันเกือบ100 ปีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบนะเพื่อนๆพี่ ในห้องนอนของเพื่อนๆพี่ทุกๆคนนะครับนะลองปิดไว้นะครับนะสักอาทิตย์นะเพื่อนๆพี่ๆลองเอามือไปลูบนะครับตามโต๊ะ มันมีฝุ่นอยู่ในอากาศนะครับเพื่อนๆพี่มันเป็นหลักการธรรมชาตินะครับนี่ครับ ฝุ่นเขา ทับถมกันนะจนออกเขียวๆนะครับจนติดไปในเนื้อนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เป็นหลักการธรรมชาตินะครับดูพระให้ดูเป็นธรรมชาติให้ดูเป็นวิทยาศาสตร์นะเพื่อนๆพี่นะครับ บางทีนะครับ ถ้าดูเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็ดู คือมันก็ดูแทบจะจบแล้วนะครับดูพี่ แบบบางทีนะอามานะครับจิ้ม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 มีตรงนี้นะเงยมาหน่อยตรงแขนมามันผมว่ามันไม่ใช่นะครับดู การสร้างของท่านนะครับเนาะแล้วก็ดูธรรมชาติของนะครับสิ่งแวดล้อมนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับ ก็ผมไม่ได้แย้งนะเพื่อนๆพี่ถ้าสายแบบ ใครถนัดสายไหนผมบอกตลอดนะว่าสายไหนก็ไปสายนั้นนะครับเนาะสายจับพลังสายใบเซอร์สายอะไรนะครับ แต่เพื่อนๆพี่จะเล่นพระนะครับเนาะจะเอาพระ มาขึ้นคอตัวเองนะครับ ถ้านะครับ ถ้าเราศึกษาอย่างเงี้ยเรารู้ว่าแท้เพราะอะไรเราสบายใจกว่าไหมครับ หรือว่าเราเอามาขึ้นคอเพราะคนอื่นบอกว่าแท้นะครับคนอื่นบอกว่าพลังเต็มนะครับเพราะพระนั้นมีใบนะครับ มันสบายใจไหมครับเนาะ ก็แค่นั้นเองครับนะก็แค่อยากจะบอกแค่นั้นนะครับนะครับ นี่นะครับเนาะก็ นี่ครับเป็นองค์ครูของเนื้อเมฆพัดนะเป็นวิธีดูเนื้อหาดีๆนะเป็นวิธีนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับเนาะตะไบครับตะไบเก่านะครับนะนี่ครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มี เนื้อดินนะไม่มีพระเนื้อดินมาเป็นองค์ครูนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะที่คนที่ส่งพระกับผมมานะครับ ผมไม่ถนัดเนื้อดินนะครับแต่ผมก็ไม่ชอบสิ่งที่ผมไม่ถนัดแล้วเอามาจิ้มจิ้มชี้ๆนะครับพูดไปเรื่อยๆก็ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ ผมก็ ขอนำเสนอในสิ่งที่ผมถนัดแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมพี่ ก็มาองค์ที่สองนะครับเนาะองค์ครูของนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย บอกนะครับดูพระให้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับนี่ครับไขครับเพื่อนๆพี่ไขตะกั่วนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับ ออกจะเป็นนะครับ พดๆนะครับผม แล้วก็ นี่ครับจะเริ่มเป็นสนิมแดงบางจุดนะเพื่อนๆพี่ดูแป๊บนึงนะครับ นะครับอันนี้เป็นองค์ครูเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับเพื่อนๆไปดูตรงขมับท่านนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับจะออกแดงเรื่อยๆนะเพื่อนๆพี่ความเก่านะครับนี่ครับ นี่ครับตรงหน้าอกนะครับเนี่ย นี่ครับเนาะบริเวณนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นองค์ครูของเนื้อชินตะกั่วนะครับสนิมแดงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนะครับเนี่ย แดงๆเรื่อยๆนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับแล้วก็ไข่ขาวนะเพื่อนๆพี่นะครับ อย่างนี้ชัดดีนะเพื่อนๆพี่ผมก็ไอ้นี่ตั้งนานนะครับเดี๋ยวนี่ครับเนาะ ดูชัดๆนะไข่นะครับเนาะธรรมชาตินะครับธรรมชาติของพระนะครับนี่ครับ แล้วก็ไหนๆก็ชัดอะขอย้อนไปเมกะพัดนิดหน่อยนะครับเนาะ เพื่อนๆพี่จะได้เห็นชัดๆนะครับนี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ยธรรมชาตินะเพื่อนๆพี่นะครับ การเหี่ยวยุบย่นของผิวเห็นไหมครับการเซ็ตตัวนะครับ นี่ครับ พอผ้ามันเกือบ100 ปีนะเพื่อนๆพี่นะครับมันนานนะเพื่อนเพื่อนพี่ชีวิตคนชีวิตหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่แล้วก็ตามซอกเห็นไหมครับอย่างที่บอกนะครับฝุ่นเนี่ยครับเนี่ยครับธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราไว้ใช้ดูนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับการเหี่ยวยุบย่นนะครับ แล้วก็ ไปแล้วเนาะ เมกะพัดนะครับเนาะเนื้อองค์ครูเนื้อตะกั่วนะครับ ชินตะกั่วนะครับแล้วก็มาเนี่ยครับ องค์ครูของพระเนื้อผงนะครับ นี่ครับ ดูไข่นะเหมือนเดิมครับเพื่อนพี่นะครับไข่ครับทุกอย่างเขามีธรรมชาตินะครับเพื่อนพี่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ การหักการก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็เห็นไหมครับการลานนะเพื่อนพี่นะครับ พระเนื้อผงกับพระเนื้อว่านกับเขามีน้ำเป็นตัวประสานนะครับพอเขาระเหิดเขาได้อายุครับมันจะลานครับเพื่อนพี่ นะครับ ก็เห็นไหมครับก็เข้าใจครับนะครับบางคนก็อยากได้พระสวยครับนะครับ แต่พระสวยแล้วเสียงเก๊นะครับกับพระลานนะครับแล้วดูง่ายนะครับ ก็ตามแต่เพื่อนๆพี่ๆสะดวกนะครับนะก็แค่นั้นเองครับนะครับใครอยากได้ของสวยอยู่แล้วนะครับ แต่สวยและก้ำกึ่งนะครับกับลานแล้วดูง่ายนะครับมันก็นะครับ มันก็แล้วแต่เรานะครับเนาะนี่ครับ ไขครับเพื่อนๆพี่ นะครับความเก่านะครับ ก็ หน่อเนื้อนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับก็ที่สร้างมายุคหลังอีกหลายหลวงพ่อนะครับเนาะ วันนี้นะครับก็มาดูแท้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับ ที่เราเล่นหาก็หลวงปู่นาคนะครับเนาะหลวงปู่หินแล้วก็หลวงตาพันนะครับนะ ที่มีส่วนผสมนะครับของ มวลสารของพระสมเด็จนะครับ ที่เก็บที่ไว้ที่วัดระฆังแล้วก็มีที่แตกหักจากกุด้วยนะครับเนาะ นะครับ ก็อายุนะครับก็ราวๆก่อน 2,500 นะครับหรือ 2,500 นะครับพระก็ประมาณ 6-70 ปีนะครับเนาะเหลือหาก็เป็นประมาณนี้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยครับนะ นี่ครับ ไขการลานนะครับเนาะนี่ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะไปเจอนะครับ พระเนื้อผงนะเนื้อหาอย่างนี้นะครับ จับได้เลยครับนะแท้ครับนะครับแท้ นะครับมาดูพิมพ์มาดูอะไรเอานะครับว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับ แท้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเนาะของหลวงปู่นาคหลวงปู่หินหลวงตาพันนะครับแท้ๆยัง ราคาถูกนะถ้าเปรียบเทียบกับพระ70 ปีนะครับยังราคาถูกนะครับ นี่ครับ ก็มาองค์ที่4นะครับเนาะ องค์ครูของนะครับพระหล่อโบราณนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่ครับ พระองค์นี้นะพูดกันตรงๆนะครับไม่เคยมีใครเถียงกันว่าแบบ ถ้าเนื้อหาอย่างนี้นะมันไม่มีใครเถียงเลยครับนะว่าพระใหม่นะครับ เพราะเขาเก่าอยู่แล้วครับนะครับพระองค์เนี้ยพิมพ์เนี้ยส่วนมากจะไปเถียงกันเรื่องที่มานะครับ แต่ถ้านะครับ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระรุ่นนี้ราคาคือไม่ไปนะครับเนาะ คนยุคเก่าเล่นเกณฑ์กิ่งเป็นกิ่งเขมรครับแต่คนยุคใหม่นะครับเล่นเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพระต้ามาไฟนะครับ นี่ครับ ก็ง่ายๆก็ดูเป็นพระหล่อโบราณได้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็ประมาณเนื้อหาประมาณนี้นะครับแต่พระหล่อโบราณยุคเก่าๆนะครับเนาะยุค100 ปีถ้ามีเนื้อหาประมาณนี้ก็นะครับ แท้นะครับเพื่อนๆพี่เห็นไหมครับ โลหะเขานะครับเนาะจะออกเหลืองๆอมเขียวนะครับเนาะเหลืองๆครับนะครับ แล้วก็มีคราบตะกันนะครับคราบ สนิมนะครับเนี่ยนะครับคราบสนิม นะครับคราบขี้เบ้าเห็นไหมครับในซอกนะครับเนี่ยนะครับมันก็เป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆพี่นี่ครับ เนี่ย นี่ครับองค์ครูของพระหล่อโบราณนะครับเนาะ นี่ครับ ยังหาได้นะครับเนาะผ่านต้นๆนะครับ เอาไว้ดูไว้ศึกษานะครับเนาะ นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับนะเล่นพระนะครับพระจะเอาขึ้นคอนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆดูเองนะครับว่าแท้เพราะอะไรแล้วขึ้นคอนะครับ จะสบายใจไหมนะครับกับนะครับ คนอื่นบอกว่าแท้นะครับเนาะ แล้วเอามาขึ้นคอจะสบายใจไหมนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะเงินเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมก็แค่เล่าให้ฟังนะครับ นี่ครับธรรมชาติพระหล่อโบราณนะครับเนี่ย เม็ดหูดครับหรือฟองอากาศนะครับเนาะ จากการไล่ หุ่นขี้เทียนนะครับเนาะมันก็มีข้างในนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับเพื่อนๆพี่ เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเนี่ยครับ นี่ครับที่ผมจะบอกตลอดนะของพระหล่อโบราณที่ผมได้มานะครับเนี่ย ของพระหล่อโบราณนะครับเนาะ นี่ครับเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ แล้วก็เนี่ยเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยรอยตะไบนะครับเห็นไหมครับฝังเข้าไปในเนื้อนะครับแล้วก็เม็ดผดนะครับเนี่ย เม็ดผดนะครับ คราบตะกันต่างๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับพระองค์ครูของพระหล่อโบราณนะครับเนาะยังหาได้ครับนะพันต้นๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ คราบตะกันนะแล้วก็เนื้อหานะครับแล้วก็ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เม็ดหูดนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับนี่ครับ แล้วก็องค์สุดท้ายองค์ที่5นะครับเนาะ เป็นองค์ครูของพระเนื้อว่านนะครับเนาะองค์นี้ปี07นะครับก็ เกือบ60ปีนะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ย เหมือนเดิมครับเนี่ยคราบไข่นะครับเนี่ยธรรมชาติของว่านนะครับเนาะแล้วก็เนี่ยการลานนะที่ผมบอกนะครับ การคายน้ำนะมันจะมีของนะครับเนี่ย เป็นของพระสมเด็จเห็นไหมครับเนี่ยการลานนะครับเนี่ยนี่ครับเนี่ย การคายน้ำครับมันเป็น ธรรมชาติของพระเนื้อว่านกับพระเนื้อผงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็ไข่นะครับเนี่ย นี่ครับ แต่การสร้างพระนะอีกจุดหนึ่งก็สำคัญนะเพื่อนๆพี่ การคมชัด บางจุดนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปจิ้มชี้นะว่าต้องมีตรงนั้นตรงนี้นะครับเห็นมือไหมครับ เห็นจีวรไหมครับนะครับ การคมชัดนะครับบางจุดนะครับแต่ผมไม่ได้ไปชี้ตรงไหนเป็นจุดสำคัญนะครับ การคมชัดบางจุดมันเหมือนการตั้งใจทำนะครับการตั้งใจสร้างนะครับของพระยุคนั้นนะครับเนี่ยการลาน แล้วก็คาบไข่นะครับของพระเนื้อว่านนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับ ก็5องค์นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ5องค์นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะย้ำนะครับก็คือสิ่งหนึ่งที่มีครบใน5องค์คืออะไรครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ธรรมชาตินะครับเพื่อนๆพี่ๆดูพระนะครับให้ดูเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเนาะ การสร้างนะครับเนาะธรรมชาติของมวลสารแล้วก็ธรรมชาติการเป็นไปของมวลสารนะครับนี่ครับ ก็องค์แรกนะเพื่อนๆพี่อีกที่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาตินะครับเนาะ ความตะกงตะกันต่างๆนะครับเนาะ แล้วก็องค์ที่2เนี่ยเพื่อนๆพี่นี่ครับไขเห็นไหมครับ ตะกั่วสนิมแดงไขนะครับเนี่ย ปกคลุมนะครับ ธรรมชาติความเก่ามันต้องมีนะเพื่อนๆพี่นะครับองค์ที่3เห็นไหมครับก็ไขเหมือนเดิมนะครับเนาะไขของมวลสารเขานั่นแหละครับนะครับ นี่ครับ แล้วก็องค์ที่4นะครับธรรมชาติก็คือนะครับเนี่ย สนิมเนี่ย คราบตะกั่นต่างๆเนี่ยครับเนาะสนิมเนี่ย สนิมแดงสนิมน้ำตาลสนิมดำเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยแล้วก็เนี่ย เม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดหูดฟองอากาศนะครับรอยตะไบนะครับ แล้วก็เนี่ยในซอกดินขี้เบ้านะครับเนี่ยธรรมชาตินะครับเนี่ย เขาสร้างมายังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็องค์สุดท้ายนะครับเนาะ ก็เนื้อว่านนะครับก็เหมือนเดิมครับนะไขนะครับเนาะ การคายน้ำก็มีการลานนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ก็ โอเคนะครับเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะเข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ ไว้รับชมพระนะครับส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กับผมเก่งพรพ่อโสธรกันได้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ